ครับดอกไม้ป่าวันครับ18 ปีครับค่ายสันติอุบล
แหมเผลอแวบเดียวครับวันนี้เราสามารถติดตามได้นะครับมี
โอทีดีเพราะมีซิงด้วย แม่17ซ้ายสวย ก็เสียเอาคุณวิรัตวะ
ขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพ กับยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคุณคู่ตัวบรรเทาอังกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอนเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลนะครับโทรไปที่ 02688 2 คุณณรงค์ว่องประเสริฐการ
อาวุธค่อนข้างจะคมเลยขวาจากสารคามครับน้ำเงินซ้ายจากอุบล แข้งขวามาซ้ายโอ้โหเวลาคืน1 2 3เลยครับ
นี่แหละครับตัวแทนของสจเอาไม่ได้นะครับแม่จัดแบบนี้ เอาซ้ายขวามา ติดเอามาเอาหูย จับขวาไปขวาเอาซ้ายหลุดปล่อยแบบมันเลยเอาซ้ายไปอีกทีนึง
คอยเล็มนี่โอ้ยรอโอ้แต่ตอนนี้ดูครับซัดกันโอ้ดูมาเป็นจอม
ส่วนดอกไม้ป่าซกับพี่สันติเมืองอุบลหมัดมาคืนด้วย
ขยับอีกเอาขวาไป เตะกันคอนี่รับ10,000เอาบุกไปเรื่อยนะครับเอาขวาไปสวย เอาซ้ายของดอกไม้เพชรส่องแสงไป
ที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์ครับต้องมาจัดที่คาทัสรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้ว่าซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพปรึกษาฟรี 08155 ครับนอกจากนั้นคาทัสยังมีอีกหนึ่งธุรกิจครับโฮมหรือโฉนดติดขายฝากอยู่ทำคาทัสและโฮมทัสขอขอบพระคุณครับ
ยัดเข้าไปครับหมัดจิ้มแข้งขวามาสวนหมัดมาเวลา
เพชรส่องแสงบุกอีกขวาไป คนละอ้าวไม่ถึงเอาขวาสวยเอาต่อยหนึ่งซ้ายไปเป็นดอกไม้ป่านะเอาซ้ายอีกดอกตรงเอาซ้ายติดไป บุกอีกขวาติด เอาขวาสองดอกโอ้ใช้ได้เอาซ้ายติดเอาขวามา1 2เข้าหน้าเอาลุยเลยนะติดเอาซ้ายโอ้โหเข้าด้วยจับตัดขาต่อยหน้าเข้าไปฟันมา ล็อกไว้ล็อก
ติดบางขวาคือติดบังเหมือนกันดู มาชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบชิงจังหวะกันน่าดูเลยครับตอนนี้ในช่วงมาโอ้โหถีบกระดอนเลย
ถีบยัดซ้ายคืนมาแข้งขวาไปเพชร หมัดจิ้มท้องดอกไม้ป่าแข้งขวาคืนหมัดโอ้โหหมัดหมัดหมัดมาหมัดมาแข้งซ้ายครับ
โอ้โหต่อยได้เสียเลยปลายยกโอ้โหอะไรก็เกิดได้ดอกไม้ป่าบุกซ้ายไป ขวามาเพชรส่องแสง เอาซ้ายไปโอ้โห ซ้ายหมัดนี้งอขี้ก้องเลยนะครับ โอ้โห สุดๆเลยทีเดียวนี่สจ.ต้จิน โอ้โห the winner เลยนะครับในยกที่3นะครับ เอาซ้ายก่อนยังขวามาเปรี้ยงหนึ่งลูกนี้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  ปึ๊บเตะขวามาต่อยพุงทีเดียวโอ้โห งอขี้ก้องเลยคารวะฮ่องเต้เลยอ่ะนี่เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่ง ปังเตะขวามาปึ๊บต่อยใช้โครงขวานะครับโอ้ งอเลยอ่ะดูดิ super slow ให้ดูอีกทีหนึ่ง ปั๊บ มาปึ้งเข้าไปงอที่ก็โอ้โหจุกแอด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 เลยทีเดียวโอ้ยโดนลูกนี้นะครับ นี่แหละ